สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame ครับ วันนี้อยู่กับเกม Slamdunk Mobile กับแผนการเล่นแบบ สอง SF หนึ่ง Center ครับผม สอง Small Forward หนึ่ง Center แผนนี้มันดียังไงครับ ข้อดีคือคุณสามารถบุกได้แบบหลากหลายมากฝั่งตรงข้ามเดาทางไม่ถูก ถ้าคุณเล่นเป็นเซนโดคู่กับลูคาวาฝั่งตรงข้ามต้องเดาครับว่าเซนโดจะ layup จังหวะไหน ลูคาวาจะ dunk หนึ่งหรือสองหรือ สอง ตัวนี้เนี่ยจะยิงจาก สอง คะแนนไม่เข้ามา dunk ไม่เข้ามา layup ลูกเล่นมันเยอะมากครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดาทางยาก แต่ข้อเสียครับด้วยความที่มีแค่หนึ่งเซนเตอร์แปลว่าแนวรับเนี่ยจะแข็งแกร่งแค่ใต้แป้นเท่านั้น ถ้าใต้แป้นเซนเตอร์ไปหลุดก็พรุนครับผม บางทีเซนเตอร์พลาด หรือว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอเคเซนเตอร์อยู่ด้านในใช่ไหมคอยยิงสองคะแนนอย่างเดียวพอ ผลคือรู้เขาว่าเซนโดครับต้องคอยวิ่งไล่ปัดวิ่งไล่กดดันฝั่งตรงข้ามด้วย ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับแผนนี้ คนเล่นแผนนี้ได้ตัว SF ทั้งลูคาวาทั้งเซนโดเนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญด้านเกมรับพอสมควรคือต้องคอยไปวิ่งเก็บบอลให้อ่ะแล้วปล่อยใต้แป้นให้เซนเตอร์คอยดูแลครับผม โอเค อธิบายประมาณนี้ ไปดูดีกว่าครับว่าการเล่นจริงเป็นยังไง โอเคครับเกมเริ่มแล้วอาคังิครับปัดบอลมาได้เซนโดอยู่ข้างนอกส่งให้อาคังิว่างอยู่ dunk เลยครับเรียบร้อยครับผมสองคะแนนแรก สกุลงิเลงแล้วยังไงต่อส่งให้มิซิอิแน่นอนครับสามแต้มชูดไปไม่ลงครับ เป็นเซนโดฝั่งเขาที่ rebound ได้แล้ว turnover ออกมาครับสกุลงิ rebound ได้ต่อเซนโด layup สามจังหวะโดนบล็อกได้สกุลงิเก็บบอลได้และมิซิอิ ชูสามแต้มครับเรียบร้อยครับลงไปข้อเสียของ สอง SF คือเงี้ยครับไม่มีตัวตามมิซิอิเท่าไหร่ ดูเขาว่าครับล็อกหลบสองทีเอาให้ต่อ dunk สองจังหวะครับผม เซนโดเล็งแล้วครับล็อกหลบยังไง fadeaway shoot ครับผม ไม่ลง อาคางิ rebound ได้ส่งให้เซนโดฝั่งเราบ้างทำยังไงต่อ fadeaway คืนครับมึงมี fadeaway กูมี fadeaway บ้างครับผม อามิซิส่งให้สกุลงิเซนโดเล็งเล็งส่งให้มิซิสามแต้มต้องมา ปุ๊บไม่ลงครับกระเด็นมาไกลและเป็นสกุลงิครับที่ rebound ได้แล้วรีบ layup เลย
呼びなさい。私のことは。
เซนโดทำยังไงครับเล็งส่งให้อาคังิอาคังิส่งให้ลุคาวาลุคาวาเล็งแล้วเล็งแล้วล็อกหลบสองทีโดด dunk turnover ครับผมสกุลงิ rebound ได้ส่งให้เซนโดเซนโดเล็งเอาส่งพลาดอาคังิเก็บได้ส่งให้เซนโดเซนโดเล็งไปแล้วส่งให้ลุคาวาลุคาวาล็อกหลบสองทีและ alley-oop ครับในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามไม่มีเซนเตอร์นะครับ alley-oop จะทำได้ง่ายกว่าเพราะว่าตัวบล็อกเนี่ยพลังน้อยบล็อก alley-oop ยากครับผม อามิซี่สามแต้มเลยไม่ลงครับอาคังิ rebound ได้ส่งให้เซนโดเซนโดเล็งล็อกหลบล็อกหลบ fadeaway shoot ครับผมเรียบร้อยครับสองคะแนน ซากุระงิเล็งเล็งมิซิอิมุกเดิมไหมไม่มุกเดิมครับซากุระงิเอ้า dunk เฉยครับผม อาคังิยืนยืนงงเฮ้ย dunk งี้เลยเหรอ รู้เขาว่าเล็งแล้วครับ ล็อกหลบหนึ่งที่ ไม่มีใครขวางครับ dunk ดื้อๆเลยแก dunk ได้ฉัน dunk ได้ เซนโดหมุนตัวหนึ่งรอบครับทำให้เราสับสนและ fadeaway shoot นะผม ลงไปเรียบร้อยครับ อาคังิเล็งแล้วครับส่งไปที่เซนโดเซนโด fadeaway คืนนะผมโอ้โหไม่ยอมแพ้เลยครับเซนโดเหมือนศักดิ์ศรีค้ำคอฮะมีเซนโดทั้งคู่ต้องโชว์หน่อยมิซี่หมุนตัวและชูสามแต้มเลยไม่ลงครับกระเด็นออกมาอาคังิรับได้ส่งให้เซนโด ลูคาว่าเล็ง alley-oop ครับผมเนี่ยครับข้อเสียของการได้มีเซนเตอร์บังใต้แป้นครับ alley-oop ค่อนข้างง่าย ซากุระงิส่งให้เซนโดเซนโดหนึ่งสองสามจังหวะ เดายากจริงครับเซนโดเวลาโดดเข้ามา layup เนี่ย เซนโดเราบอกเอาบ้างดิเฮ้ยไม่ fadeaway ง่ายกว่า ลงดื้อๆครับสองแต้มผ่านไป เซนโดฝั่งนู้นครับทำยังไงครับส่งให้ซากุระงิ อือหืออาคังิเผลอครับผมเผลอไม่ยอมบล็อกซากุระงินะครับนึกว่าตัวอื่นจะยิง หรือเขาว่าล็อกหลบหนึ่งทีเล็งส่งให้อาคังิ dunk เลยครับอ่าเมื่อกี้เราเผลอว่าวันนี้ในเผลอบ้าง มิซี่ครับเล็งเล็งสามได้ไหมสามได้ไหมส่งให้ซากุระงิ โอ้โห กลายเป็นว่าซากุระงิฝั่งนู้นนี่ตัวทำแต้มที่ดีนะฮะฉวยเผลอปุ๊บเลฉวยปุ๊บ layup dunk ได้เรื่อยๆลูกว่าล็อกหลบครับหนึ่งทีล็อกหลบแล้วยังไงต่อส่งให้เซนโดครับตัวยิงเรามีสองตัว โดนบล็อกได้ครับผมอ้าวเซนโดฝั่งนู้นวิ่งมาเป็นรถไฟเลยครับ ส่งให้กับมิซี่ชูสามแต้มและเรียบร้อยครับผมเสมอกันแล้ว
以内に抑えるんじゃなかったのか。
เซนโดเราหมุนหนึ่งทีครับเอาไงดีส่งให้ลูกเขาว่าครับ เอส สองคน แย่งกันยิงครับผมลูกเขาว่า dunk ไปแล้วเรียบร้อย มองซ้ายมองขวามิซี่หมุนและยิงอีกแล้วครับ ไม่ลงครับผม ซากุงิ rebound สวยและเทนไซ สองแต้มครับผม แม่มิซิอีนี่ก็แบบสามแต้มรัวๆนะ อ้าวให้โอกาสอาคังิครับผม อาคังิ dunk ไปครับสองแต้มเช่นกัน เซนโดล็อกหลบหนึ่งที ทำไงต่อหนึ่งสองบล็อกสิครับแหมลีลาเยอะแต่บอลขึ้นมือมิซิอีครับชูดสามแต้ม ไม่ลงครับผม ซากุระงิวิ่งสุดชีวิตไปส่งให้กับมิซิอิและโล่งๆอย่างนี้ครับรู้เขาว่าบล็อกหน่อยไม่ได้สามแต้มเต็มๆครับ
以内に抑えるんじゃなかったのか。
โดนนำแล้วครับตอนนี้ อาคางิส่งให้เซนโด เซนโดล็อกหลบหนึ่งทีหนึ่งสองสามล็อกหลบสามคนอย่างสวย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามครับสกอร์ตอนนี้ มิสอีเลงแล้วส่งให้เซนโดเซนโดเรายังไงต่อเอาบ้างดิ ชอบตอนที่เซนโดไม่ยอมมันอะ เซนโดเขาเซนโดเราเนี่ยแบบมึงยิงกูยิงอะชอบจริง อักงี้ dunk เลยครับสักกุงดีแบบกำลังเมออยู่เอ๊ะจะ rebound ยังไงดี dunk มันเลยแล้วกัน สักกุงดีบอกว่าเออยอมก็ได้ฮะมิซี่ยิงสามแต้มดีกว่า ฟึบไม่ลงและ rebound ได้ครับผมเซนโดฝั่งเราส่งให้ลูกเขาว่าลูกเขาว่าล็อกลบหนึ่งที่ dunk สองจังหวะครับผมนำสามแต้ม เกมค่อนข้างสูสีครับตอนนี้ เซนโดมองแล้วครับ ล็อกหลบไปส่งให้กับมิซี่ครับผมเพราะสามแต้มย่อมดีกว่าและ ลงไปอย่างเรียบร้อยครับผมเสมอกันอีกแล้ว ถือว่าเล่นดีทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้ ลูกเขาว่าล็อกหลบไปหนึ่งทีส่งให้เซนโดเซนโดหนึ่งสอง
誰が相手だろうと負けねえ。
เรียบร้อยครับผม นี่ครับ small forward สองตัวมันจะมีลูกเล่นในการบุกเนี่ยเยอะมาก ส่งให้กันเองบ้างยิงเองบ้างมันเดายากเหมือนกันและเซนโดครับโล่งๆเลยเซนเตอร์ทำอะไรอยู่ครับกลัวเขายิงสามแต้มวิ่งไปบังมิซิอิ อาคางิส่งให้เซนโดเซนโดเล็งล็อกสองจังหวะครับผมขึ้นนำสองแต้ม ซากุระหมุนตัวหนึ่งรอบเอาไงต่อ ไม่ lay up เองครับเซนโด fadeaway shoot ไม่ลงเอาลงเว้ยเสมอกันอีกแล้ว เกมกดดันครับสามสิบสามวิสามสิบสองต่อสามสิบสองแต้มตอนนี้เซนโดเราส่งให้ลูกเขาว่าครับผม และมาแล้วครับท่า ulti ของลูกเขาว่าครับผม dunk ลงไป เซนโดฝั่งนู้นทำยังไงครับล็อกหลบหนึ่งที เอาบ้างครับผมอาคางิบล็อกไม่ได้เสมอกันอีกแล้วโอ้โหบีบหัวใจครับยี่สิบห้าวิสกอร์เท่ากัน ลูกเขาว่าทำยังไงเลี้ยงหลบไปนิดนึง ส่งให้เซนโดเซนโดปิดบัญชีครับผมสามสิบหกต่อสามสิบสี่
俺は最後まで諦めない。
แต่มิซี่ครับกด ulti แล้วชูดไปอู้ปุ๊บ
負けねえぞ。
สามเจ็ดสามหกครับตอนนี้โดนนำไปแล้วเรียบร้อยครับผม เหลือสิบแปดวิครับ ulti ลูคาว่าพร้อมครับผมส่งให้ลูคาว่า เล่นกับเวลาครับ ส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้ลูคาว่าลูคาว่าบนแล้วครับ ส่งให้เซนโดเหลือห้าวิส่งให้ลูคาว่าและลูคาว่าเหลือสามวิครับจังหวะกำลังสวยเปลี่ยนมือ ชูดเข้าไปครับผมพลิกทันทีฮะตอนนี้ เรียบร้อยผมเกมจบแล้วเนี่ยครับแผนนี้มันจะดีตรงที่ว่าคุณบุกหนักมากแต่ข้อเสียคือคุณก็จะพรุนเช่นกันนะฮะถ้าดูจากสกอร์เห็นเลยว่าสกอร์สวยทั้งคู่ก็คือสามสิบเจ็ดกับสามสิบหกครับผม เรียกว่าแบบสกอร์ล้นน่ะ แล้วปิดกันแบบเฉือนแต้มเดียวครับถือว่าสูสีครับเกมนี้ นั่นแหละครับวิธีการเล่นแบบ สอง small forward หนึ่ง center ถ้าเกิดบุกไม่พลาดเลยนะ แต้มจะไหลอย่างเงี้ยแหละทั้งคู่เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณบุกพลาดหรือแบบมีจังหวะโดนขัดนิดหน่อยเนี่ยคุณจะแบบกลับคืนยากครับ เพราะว่าถ้าแต้มโดนทิ้งห่างเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นตัวบุกหมดครับ มันจะมีตัวล้วงบอลเก็บกลับมาทำให้เราสู้ยากในตอนที่แต้มตาม แต่ถ้าเกิดแต้มยิงสวนกันอย่างนี้เนี่ยจะมันมาก ลองดูก็แผนนี้ แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ มี พี จี ทุกคนก็ดีนะครับ ช่วยเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Slamdunk Mobile สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย